วัดป๊อกแป๊ก ตำบลหนองโน อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรี ขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมสร้างบุญ เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ตามกำลังศรัทธา ในวันเสาร์ที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสามจุดศูนย์ศูนย์ น.พิธีถวายผ้ากฐิน เวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ขอเชิญร่วมพิธีมงคล ยกฉัตรขึ้นสู่ยอดวิหารเชียงแสน เวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ขอเชิญชวนร่วมพิธีวัฒนธรรม ไทยยวน อันสืบสานจากเชียงแสนมาอย่างยาวนาน วัดป๊อกแป๊กจึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมสร้างบุญ จองเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี มาณที่นี้ หรือติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เจ้าอาวาสโดยตรง ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า แปด ศูนย์ เก้า เจ็ด อย่าลืมไปร่วมบุญใหญ่ครั้งนี้ให้ได้กันนะครับ